สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเปิ้ลอีกครั้งนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ การต้อนรับผู้มาเยือน เราไปทบทวนกันก่อนนะคะ การต้อนรับผู้มาเยือนทำได้โดยการไหว้และทักทายด้วยรอยยิ้ม เชิญแขกไปนั่งในสถานที่ที่เหมาะสม และนำน้ำมาต้อนรับ หากมีการพูดคุยกัน ก็พูดจาให้ไพเราะและมีมารยาท ทั้งนี้เพื่อสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือนค่ะ สำหรับวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ยินดีต้อนรับ ในหัวข้อเรื่อง การปฏิบัติตนตามกาลเทศะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกวิธีปฏิบัติตนตามกาลเทศะได้ 2. สามารถปฏิบัติตนตามกาลเทศะได้ 3. ปฏิบัติตนเป็นผู้มีมารยาทไทยค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามกาลเทศะกันค่ะ การปฏิบัติตนตามกาลเทศะ คือการปฏิบัติตนตามมารยาทที่ดีงาม ทั้งกิริยามารยาทและวาจา ที่บุคคลพึงปฏิบัติในสังคม ให้เหมาะสมกับเวลาและสถานที่ค่ะ เมื่อมีผู้มาเยี่ยมเยียนที่บ้านของเรา นอกจากการแสดงความเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้วนั้น การปฏิบัติตนที่ถูกต้องตามกาลเทศะ จะช่วยสร้างความประทับใจ และได้รับการชื่นชม แก่ผู้มาเยี่ยมเยียนได้อีกด้วยค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมีผู้มาเยี่ยมเยียนที่บ้านของเรา สิ่งแรกที่เราควรกระทำนั้นก็คือ การแสดงความเคารพด้วยการไหว้นะคะ เพราะการไหว้นั้นนับว่าเป็นวัฒนธรรมของไทย แสดงถึงการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เมื่อเจอญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ที่อาวุโสกว่า ก็แสดงความเคารพด้วยการไหว้ค่ะ ไปไหนมาไหนก็ต้องรู้จักการไหว้นะคะ หรือดั่งคำที่กล่าวว่า ไปลามาไหว้ กระทำได้โดย ประนมมือขึ้น พร้อมกับค้อมตัวลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้ จดที่ระหว่างคิ้ว พร้อมกับกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เมื่อเราต้องยืนสนทนากับผู้ใหญ่นะคะ ในกรณียืนสนทนากับผู้ใหญ่ ให้ยืนห่างในระยะที่เหมาะสมค่ะ โดยยืนตรงเท้าชิด โน้มตัวลงเล็กน้อย มือประสานกันอยู่ต่ำระดับเอวค่ะ การนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ ให้นั่งในลักษณะสุภาพ ยืดตัว เก็บปลายเท้า มือประสานกันไม่เท้าแขนนะคะ และฟังสนทนากับผู้ใหญ่อย่างตั้งใจค่ะ เมื่อผู้ใหญ่ให้ของ แล้วเราจะรับของจากผู้ใหญ่อย่างไรคะ การรับของจากผู้ใหญ่ ของที่จะรับนะคะ มีสองลักษณะคือ ของที่เป็นของหนักกับของเบา ถ้าเป็นของหนักให้รับสองมือนะคะ ส่วนเป็นของเบาให้ถือมือเดียวได้ค่ะ ก่อนรับให้ไหว้อย่างนอบน้อม แล้วกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ในกรณีที่เราต้องเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะ ขณะที่ผ่านผู้ใหญ่ไม่ควรเดินลงส้นหรือมีเสียงดังค่ะ และต้องเดินผ่านในระยะที่ห่างพอสมควร ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างตัว และค้อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ รอให้พ้นระยะแล้วค่อยเดินต่อไปนะคะ เรามาดูในเรื่องการแต่งกายกันบ้างนะคะ เพราะการแต่งกายถือว่าเป็นมารยาทที่พึงปฏิบัติให้เหมาะสมกับสถานที่ค่ะ เมื่อเราอยู่ที่บ้านนะคะ การแต่งกายควรเป็นแบบเรียบง่าย แต่ก็ควรให้มิดชิดนะคะ เพราะเมื่อใดที่มีแขกมาเยี่ยมเยือน เราก็จะได้พร้อมออกมาต้อนรับได้ทันทีค่ะ เมื่อเราต้องแต่งกายไปวัดนะคะ ควรแต่งกายให้เรียบร้อยมิดชิด จะเป็นชุดแบบไทย หรือเป็นแบบสากลก็ได้ค่ะ การแต่งกายไปงานอวมงคล หรืองานศพนะคะ ควรแต่งกายในชุดสีขาวหรือสีดำ เพื่อให้เกียรติและแสดงความเสียใจแก่เจ้าภาพนะคะ การแต่งกายไปร่วมงานมงคลหรืองานรื่นเริงนะคะ เราก็ควรแต่งกายด้วยชุดสีสันที่สวยงาม เพื่อให้เกียรติแก่ผู้จัดงานค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนในการปฏิบัติตนตามกาลเทศะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูขอสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งค่ะ เมื่อมีแขกมาเยี่ยมเยียน เจ้าของบ้านควรปฏิบัติตนให้ถูกกาลเทศะ ไม่ว่าจะเป็นกิริยา วาจา และสถานที่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษามารยาท และยังสามารถสร้างความประทับใจ แก่ผู้พบเห็นได้อีกด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่พลเมืองขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 10 ค่ะ ให้นักเรียนนำข้อความที่กำหนดไปใส่ใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ จะมีด้วยกัน 5 ภาพนะคะ นักเรียนนำข้อความไปเติมให้ถูกต้องในการปฏิบัติตนตามกาลเทศะค่ะ ส่วนหน้า 11 ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์และเสนอแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ มีด้วยกัน 3 สถานการณ์ค่ะ ข้อ 1 เมื่อผู้ใหญ่ให้ของเราควรทำอย่างไรคะ ข้อ 2 เมื่อเราต้องไปทำบุญที่วัดในวันสำคัญทางศาสนา เราจะมีแนวทางการปฏิบัติตนอย่างไร ข้อ 3 เมื่อเราต้องเดินผ่านผู้ใหญ่ที่กำลังนั่งคุยกัน เราจะมีแนวทางการปฏิบัติตนอย่างไร ให้นักเรียนเขียนกันมานะคะ ใส่ช่องนี้เลยค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ ด้านล่าง เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ในสิ่งที่ครูสอนไปแล้ว นักเรียนก็มาสรุปกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนเลือก 2 ข้อนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกลงในดาว หน้าคำตอบที่เป็นการสรุปเรื่องการปฏิบัติตนตามกาลเทศะที่ถูกต้องค่ะ กิจกรรมนี้ครูให้คะแนนทั้งหมด 10 คะแนนค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ค่ะ แล้วถ่ายรูปส่งมาที่อัลบั้มลายกลุ่มวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ในการเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนตามกาลเทศะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนไปทบทวนบทเรียน และทบทวนการฝึกปฏิบัติตนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ